พระราม 9ข่าวเช้า
ครับมาแล้วครับ Lifestyle by จิ๊บจังครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะกิฟจัง
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อืมค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะ
ค่ะ
แหมวันนี้ไม่มีinterlude งงเลยค่ะ
อืม
<laughs> ค่ะ วันนี้มีข่าวเยอะแยะเลยค่ะ มีข่าววางมวยกันอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้ต่อยกันเยอะเหลือเกินค่ะ แต่ว่าไม่ได้อยู่บนสังเวียนนะคะ
ครับ
คราวนี้อยู่ในสภาค่ะ
อืม
เชิญนะ
ค่ะ มันค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ที่สดใสกับเรื่องราวที่น่าสนใจ ที่จะทำให้จิตใจของทุกคนมีพลัง วันนี้ค่ะมีการวางมวยเกิดขึ้นอีกแล้วค่ะ ในยูเครนค่ะ ซึ่งไม่ใช่ใครที่ไหนค่ะ อันนี้เป็นมวยนอกสังเวียนนะคะ เพราะว่าเกิดขึ้นในสภาค่ะ ซึ่งสสคนหนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคได้ถูกสสอีกคนหนึ่งต่อยเข้าที่หน้าอย่างจังค่ะ เรียกได้ว่าน็อกลงไปเห็นดาวเต็มท้องฟ้าเลยนะคะ โดยสสหัวหน้าพรรคการเมืองดังของยูเครนคนหนึ่งค่ะ ได้ถูกหมัดน็อกจนล้มทั้งยืนนะคะ หลังจากที่มีเรื่องปะทะคารมกับสมาชิกสสค่ะ โดยหัวหน้าพรรคคนนี้ค่ะ ก็มีชื่อว่าโอเล็กราชโกซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเรดิคอลซึ่งเรียกได้ว่าทำคะแนนมาเป็นอันดับ 3 ในการเลือกตั้งประธานาธิบดีเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งเขาคนนี้ก็ได้เข้าไปต่อว่านายโอเล็กซานเดอร์เชฟเชนโกค่ะ ซึ่งเป็นสมาชิกรัฐสภาอีกคนหนึ่งที่อยู่ในพรรคเดียวกันเนี่ยแหละค่ะ ว่าเขาคนนี้เนี่ยไม่ยอมเป็นห่วงทหารยูเครน ที่กำลังสู้รบอยู่กับกลุ่มติดอาวุธแบ่งแยกดินแดนทางตะวันออกของประเทศ เอาเวลาไปแต่ชูมือในสภา ซึ่งไม่เห็นว่าจะเกิดประโยชน์อะไรเลยทำให้เชฟเชนโกเนี่ยซึ่งเป็นสสในพรรคเนี่ยแล้วก็ตัวใหญ่กว่ามากหงุดหงิดโมโหมาก ไม่พอใจค่ะ ตรงเข้าไปประเคนหมัดชกเข้าที่หน้าแล้วก็ศีรษะอย่างจังของหัวหน้าพรรคคนนี้ค่ะ เรียกได้ว่าจัดหนักเลยทีเดียวนะคะ ต่อหน้ากองทัพนักข่าวแล้วก็บรรดาช่างภาพบริเวณห้องรับรองของอาคารรัฐสภาในกรุงเคียฟค่ะ ซึ่งกรุงเคียฟก็เป็นเมืองหลวงของยูเครนนะคะ โดยมีอยู่หมัดหนึ่งค่ะ ถูกเข้าที่ใบหน้าของลาชโกเข้าอย่างจังค่ะ จนถึงกับเซแล้วก็ ล้มติ้วเนี่ยค่ะ ดาวเต็มฟ้าเลยค่ะ ซึ่งนักข่าวแล้วก็เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยต้องประคองขึ้นมานะคะ ในขณะที่เชฟเชนโกเนี่ยพอต่อยเสร็จก็เดินหนีไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นค่ะ โดยนายลาชโกก็เพิ่งเดินทางมาเยี่ยมทหารยูเครนที่ติดบ่วงการสู้รบกับกลุ่มติดอาวุธแบ่งแยกดินแดนที่นิยมรัสเซียมานานหลายเดือน เพื่อแสดงว่าเขาเป็นห่วงแล้วก็ต้องการให้กำลังใจทหารค่ะ แต่ในขณะที่เชฟเชนโกก็ได้เคยออกมาโจมตีนะคะว่าเขาเนี่ยทำลงไปเพื่อเอาหน้า แล้วก็สร้างภาพพจน์ให้กับตัวเองเท่านั้นค่ะ โดยที่ผ่านมาเนี่ยก็ได้เกิดเหตุตะลุมบอนของบรรดาสสผู้ทรงเกียรติของยูเครนเนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแลกหมัดปาแก้วขว้างเก้าอี้ใส่กัน ในขณะที่ลาชโกเองเนี่ยก็เคยมีเรื่องตะลุมบอนกับรองประธานสภายูเครนมาแล้วเมื่อ 3 ปีก่อนเหมือนกันค่ะ เซเลยทีเดียวค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยแหมยังไงก็อย่าให้ความโกรธอยู่เหนือเราแล้วกันนะคะ เราค่ะต้องเป็นคนที่ควบคุมอยู่เหนือความโกรธนั้นนะคะ จะได้ไม่เกิดเรื่องแล้วก็เห็นไหมคะเสียชื่อเสียงด้วยนะคะ สำหรับข่าวต่อไปนะคะ ก็เป็นข่าวที่แย่งซีนกันนิดนึงค่ะ เป็นข่าวของนักข่าวนะคะในข่าวเช้า ซึ่งคนนี้ค่ะเป็นนักข่าวของ BBC สถานีโทรทัศน์
Of the North East's biggest and longest-running cultural festivals,
BBC ในสกอตแลนด์ค่ะ ซึ่งระหว่างที่เขาได้รายงานข่าวเช้านะคะ
has resigned.
ก็ปรากฏว่า
BBC Scotland has learned that the chair of trustees at one of the North East's biggest and longest-running cultural festivals
มี ภาพแมลงตัว หนึ่งค่ะกำลังดิ้นดิ้นดิ้นอยู่ ในขณะนี้นะคะและสุดท้าย ค่ะก็มี แมงมุมตัวใหญ่ค่ะเข้ามางาบเจ้าแมลงผู้โชคร้ายตัวนี้ไป
has resigned. BBC Scotland has learned that the chair of trustees at one of the North East's biggest and longest-running cultural festivals
เลยค่ะ ก่อนที่จะ คลานกลับออกไป พ้นจากเฟรมเพื่อไปกินอาหารเช้า ของมันนะคะ ในขณะที่ ผู้รายงานข่าวคนนี้ที่มีชื่อว่าเกรแฮม
has resigned.
สจวตเนี่ยก็ยังคง
BBC Scotland has learned that the chair of trustees at one of the North East's biggest and longest-running cultural festivals
รายงานข่าวเช้าต่อไปตามปกติค่ะ เพราะว่า เหมือนว่า ไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิด ขึ้นข้างหน้ากล้องนะ คะ โดยสุดท้ายเนี่ยเจ้าตัวพอมารู้เนี่ยก็ได้ทวิตข้อความติดตลกค่ะ
has resigned. BBC Scotland has learned that the chair of trustees at one of the North East's biggest and longest-running cultural festivals
ว่า ไม่ต้องไปสนใจแพนด้าที่ไหนแล้วนะ เพราะว่าเพิ่งมีแมงมุม ยักษ์จอมตะกละเนี่ยบุกเข้า มาในรายการเมื่อข่าวเช้านี่เอง
has resigned. BBC Scotland has learned that the chair of
ไม่ได้นะ คะแมงมุมจะมาแย่งซีน